เอาพี่
อะไร
ซื้อรถมาใหม่บ่
ซื้อรถใหม่เฮ้ยเอ็งมองยังไงรถใหม่เอ็งมาดูดิ เนี่ย รถใครเนี่ยเอ็งรู้ไหม
โดยแซมเหรอ
รถไอ้แซมมันแหละแล้วเจ้าตัวไปไหนแล้วเนี่ย
ไม่รู้เห็น
ไม่รู้
เห็นมันจะไปซ้อมบอลนะ
ไปซ้อมบอลแล้วมันเอามาเอารถมาให้มาทิ้งไว้แล้วก็มันก็ไปซ้อมบอล
ใช่
โอ้โหดูทุกคนเนี่ยเดี๋ยวพาอัปเดตรถคันนี้หน่อยทุกคนเป็นรถน้องแซมนี่เอ็งมาดู เปลี่ยนยางให้น้องนะทุกคนยางเสื่อมสภาพนะนี่เลยอันนี้คือยางเก่านะแล้วก็นี่ยางใหม่ ใหม่กิ๊บกิ๊บเลยทุกคนใหม่แบบใหม่แบบใหม่มากอ่ะแล้วผมพูดถึงเรื่องรถไฟฟ้าก่อน รถไฟฟ้าสมัยนี้มันจะเป็นยางแบบว่าไม่มียางในทุกคนที่เขาเรียกง่ายๆก็คือเป็นยางเรเดียนนะเนี่ยอันนี้คือยางเรเดียนนะทุกคนนะแล้วมันไม่มียางในแล้วทีนี้ยางตัวนี้มันก็เสื่อมสภาพละเออผมก็เลยต้องเปลี่ยนยางใหม่นะทุกคนนะแต่ก็ต้องคิดตังค์อยู่ดีทุกคนนะแต่ว่าเจ้าตัวไปซ้อมบอลละ
ใช่
ไปละแล้วไม่ไม่มาเอารถด้วยไปเวลานี้นะ
ไม่ ใช่
โอ้โหทุกคน
เอ้าแล้วพี่ซ่อมรถไฟฟ้าไปแล้วหรือเปล่า
เฮ้ยรถไฟฟ้ามันงานง่ายๆสำหรับพี่ทุกคนเอาจริงๆผมก็พอซ่อมได้แหละแต่คือรถไฟฟ้ามันซ่อมไม่ยากนะทุกคนมันมีแค่แบตกล่องล้อแต่ส่วนส่วนใหญ่ที่มันจะพังบ่อยที่สุดก็คือแบตนะทุกคนนะรองลงมาก็น่าจะเป็นคันเร่งนะแล้วก็กล่องนะทุกคนแต่ถ้าล้อพังเนี่ย ไม่ค่อยมีพังเท่าไหร่นะทุกคนนะผมก็พอซ่อมได้แหละอันนี้ก็คือเปลี่ยนยางไปเนี่ยนั่งนั่งเปลี่ยนอยู่แบบอยู่นานอ่ะ พี่เปลี่ยนกี่ชั่วโมงวะเองรู้ไหม
ไม่รู้
ประมาณชั่วโมงหนึ่งได้ทุกคนเพราะว่ารถไฟฟ้าช่วงนี้มันจะ อ่ามันจะซับซ้อนหน่อยทุกคนนะเออก็ต้องก็ต้องเก่งนิดหนึ่งอ่ะนะทุกคนนะไปเดี๋ยวเราวาร์ปเอ้ย เอานี้ดีกว่าไหนๆน้องมันก็เอารถมาให้ผมทำละแล้วน้องมันไปเตะบอลใช่ไหม
ใช่
อ่าเดี๋ยวผมเอารถน้องไปขับเล่นเลยทุกคนนะนี่เลยเดี๋ยวขี่ไปหาน้องที่สนามบอลเลยเดี๋ยวดูทรงผมขับก่อนทุกคนเป็นไงดูทรงผมนั่งก่อนเฮ้ยได้ไหมเองวะ
เอาจัด
ได้อยู่นะ
ใช่
เฮ้ย work อยู่นะทุกคนนะเฮ้ยเอาคันนี้ไปวิ่งสักร้อยห้าสิบ จี น่าจะดีนะทุกคน <laughs> ไปเดี๋ยวว่าไปสนามบอลเลยทุกคนนะขี่ไปหาน้องเลยไม่ต้องบอกเลยทุกคนนะเดี๋ยวดูดูเดี๋ยวดูรอบรอบรถหน่อย เอ้าเป็นไรอ่ะบิดไม่ไป เป็นไรอ่ะ
ไม่รู้
อ๋อมันเป็นไรอ๋อมันมีปุ่มกดต้องต้องแบบกันขโมยไงทุกคนเนี่ยไปได้ละ เฮ้ยเดี๋ยวพาทุกคนเดี๋ยวเราว้าไปสนามบอลเลยดีกว่านะทุกคนนะขี่ไปหาน้องเลยไม่ต้องขอนะไปไปเดี๋ยวไปเก็บตังค่าเปลี่ยนยางด้วยทุกคนไป ปะโอเคทุกคนตอนนี้ผมก็วาร์ปมาอยู่ในรถน้องละซึ่งแบบ เอ้ยรถมันดูสูงสูงอ่ะทุกคนแบบดูทรงเลยมันดูแบบขี้ค้ายังไงไม่รู้นะทุกคนทรงมันสูงสูงไงและแถมที่สำคัญทุกคนรถน้องไม่มีเกียร์เดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่เกียร์นะทุกคนเป็นปุ่มเป็นปุ่มล็อกคันเร่งนะเออถ้าเรากดมันจะล็อกคันเร่งไว้บิดไม่ได้เดี๋ยวผมจะลองบิดสุดดูนะ เนี่ยสุดแล้ว สุดแล้วทุกคนสุดแล้วสุดแล้ว สุดแบบไม่รู้จะสุดยังไงอ่ะทุกคนโอ้ยแม่งก็น้องมันเอามาเปลี่ยนยางและแถมที่สำคัญน้องมันก็ไปเตะบอลอยู่ด้วยเดี๋ยวผมจะลองขี่ไปหาดูที่สนามบอลว่า จะเจอหรือเปล่านะทุกคนนะก็น้องบอกว่ามันไปเตะบอลไงผมก็เลยเดี๋ยวลองขี่รถน้องไปนี่แหละเราไปดูว่าน้องจะว่ายังไงนะทุกคนนะเออเอามาเปลี่ยนยางให้ผมก็ไม่ได้คิดค่าเปลี่ยนยางอะไรหรอกทุกคนเพราะว่า น้องก็อยู่ในสังกัดเรานะทุกคนนะเออก็ไม่ได้คนนอกพื้นที่ไงเออถ้าอยู่ในสังกัดเราผมก็ทำอะไรให้ฟรีอยู่แล้วนะทุกคนนะเออนั่นแหละก็แล้วนี้เราเราขี่ไปดูแต่รถมันดูแปลกๆไงไม่รู้อ่ะทุกคนมันดูอืมบอกไม่ถูกอ่ะทุกคนถ้าไปแต่งแรงอ่ะทรงนี้ทุกคนคิดว่ามันเท่ไหม เออแต่งแรงอ่ะเดี๋ยวไปจอดดูให้ดูที่สนามบอลว่าทรงนี้มันจะทำแรงแล้วมันจะเท่หรือเปล่านะทุกคนอ่าเดี๋ยวตอนนี้ผมก็ขี่กำลังจะไปฝั่งสนามบอลเดี๋ยวเราข้ามถนนไปก่อนนะทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ข้ามถนนมาแล้วนะ อ่าเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเจอน้องหรือเปล่าซึ่งตรงนี้มันจะเป็นเขตสนามฟุตบอลนะทุกคนเป็นโรงเรียนเก่านะทุกคนอันนี้ก็ เป็นหอประชุมแต่ก่อนแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ใช้ละทุกคนเออก็จะดูแบบโล่งๆหน่อยทุกคนเดี๋ยวเราขี่มาดูมีคนเล่นน่าจะเล่นบาสนะทุกคนเฮ้ยเจอมาทุกคนน้องมาเล่นบอลอยู่ฝั่งนู้นเจอเจอ แต่เราขี่ไปหาน้องดูก่อนเดี๋ยวเราขี่ไปทางไหนดีวะเดี๋ยวแม่งเดี๋ยวผ่าสนามไปเลยเฮ้ยผ่าขี่สนามไปเลยทุกคนยกล้อได้ไหมยกล้อโชว์น้องมาตอนตอนนี้มันเตะบอลอยู่ทุกคนนะยกน้องยกล้อโชว์น้องมาหน่อยดิ ขี่ขากลางสนามเลยทุกคนนะโอ้ โอ้โอ้แรงทุกคนอืมอย่างนั้นอ่ะอืมอืม อืมอืม โคตรแรงอ่ะเอ้ยเข้าโกแล้วเข้าโกโอ้
ทำไม
เอ้ยอะไร
ขับมาทำไม
เอาพี่ลองไม่ได้บ่
ไม่
ทำไม ทำไมถึงลองไม่ได้
ไม่ มันเพิ่งเปลี่ยนยางเสร็จ
เฮ้ยเปลี่ยนยางเสร็จเหรอพี่อยากลองไงดูยกล้อดูอืมโคตรแรงอ่ะไปละอืม <laughs> เนี่ยทุกคนรถน้องก็เป็นสภาพนี้นะเพิ่งเปลี่ยนยางเสร็จนะทุกคนนะนี่เลยก็โอ้โหบอกเลยบอกเลยกว่าจะเปลี่ยนยางหลังได้บอกเลยทุกคนว่ามันยากหรือเปล่าแต่น้องดูไม่สนใจเลย สงสัยมันห่วงแต่เล่นบอลนะทุกคนนะดู เออ เออห่วงเล่นบอลว่ะทุกคน เอ้ย ดู ห่วงเตะบอลว่ะทุกคนเดี๋ยวเอ้ยทุกคนเดี๋ยวรีวิวรถน้องดีกว่าเอ้ยมีสติกเกอร์ The สกายด้วยทุกคนเวอร์ วี สาม มาตัวนี้เป็น วี สาม นะทุกคนเออนี่เลยทุกคนรถน้องเพิ่งเปลี่ยนยางเสร็จบอกเลย เปลี่ยนยางโคตรยากนะทุกคนบอกตรงๆเลยรถไฟฟ้านี่ เองรู้ไหมเองเอาไหมพี่เปลี่ยนยางเนี่ยเองว่ามันเปลี่ยนยากไหม
ไม่อยาก
เหรอ เออโคตรยากเพราะว่ามันต้องถอดบังโคลนถอดออกหมดนะทุกคนนะให้มันเอาล้อออกมาได้และแถมที่สำคัญมันมี สายมันด้วยสายฮอเซนเซอร์นะทุกคนมันดึงออกมาไม่ได้เออถ้าจะดึงออกคือเราต้องแกะกล่องแล้วแม่งช่วงนี้แกะโคตรยากผมก็ต้องแบบ ดึงเท่าที่ดึงมาได้นะเพราะต้องระวังสายฮอเซนเซอร์ขาดนะทุกคนเก็บตังค์ค่าเปลี่ยนยาง ก็ เองเองซื้อเองไม่ได้ซื้อยางใช่ไหมพี่ซื้อยางมาให้ยางก็ตัวนี้จะเป็นยางในไงแบบมียางในอ่าเพราะแต่ก่อนรถไฟฟ้ามันจะไม่มียางในมันจะทำคล้ายๆมอไซค์เป็นยางรีเดียนที่เขาเรียกกันนะทุกคนนะ เออมันจะพี่ใส่ยางในมาให้เพราะปกติมันจะไม่มียางในมีกี่คนนี่ สี่คนรวมกับพี่ก็เป็นห้าคน เออแต่ว่าพี่อยากซิ่งรถเองเล่นว่ะรถไม่มีเกียร์รถแม่โคตรโหลอ่ะ รถอย่างโหลอ่ะทุกคนไม่มีเกียร์นะเออรถไฟฟ้ารุ่นนี้แต่ทุกคนก็ลองมาดูว่าทรงนี้ มันจะทำแรงแล้วมันจะเป็นยังไงนะทุกคนนะเนี่ยทรงเนี้ยมันจะเป็นแม่บ้านอีกทรงเฮ้ยแต่ว่าทรงนี้คล้ายๆรถเราเลยทุกคนเฮ้ย เฮ้ยทรงเซ็งนี่เดี๋ยวเฮ้ยมีท้าย The สกายด้วย เฮ้ย ดู ทรงเซ็งว่ะทุกคน ดู ไม่ใส่บางคนอ่ะทรงเซ็งอ่ะเอ้ยอย่างเฟี้ยวอ่ะทุกคน เฮ้ย ทรงเซ็งเฮ้ยรถใครนี่ รถใครนี่รถใคร มาหานี่ <laughs> ดูดิทรงเซ็งอ่ะเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นสิโอ้โหดูดูเองมาดูเองอยากทำแบบนี้ไหมเนี่ยทรงเซ็งนะเนี่ย ทำไม มันจะเปื้อนได้ไงเออทุกคนมันก็จริงนะเออมันก็จะเปื้อนนั่นแหละแล้วเองชวนพี่เตะบอลใช่ไหม จะเตะด้วยเหรอมันมีกันแค่นี้อ่ะทุกคนเบิร์นยางเล่นหน่อย อ๋อ อืมได้แค่นี้อ่ะทุกคนพอละพอละเดี๋ยวแบตหมดนะทุกคนพอละตอนนี้ก็รถมาให้น้องมาละเดี๋ยวพี่ไปเก็บตังค์ทีหลังนะ เองมาดูยางก่อนไหมนี่ ทำไม โอ้ยอุตส่าห์ขี่มาหาถึงที่เลยทุกคนเนี่ยทุกคนก็ลองไม่มาดูว่าทรงเนี้ย ถ้าไปทำแรงทุกคนคิดว่ามันจะเป็นยังไง ผมว่าแม่งลงทางอ่ะ เพราะรถมันโคตรสูงอ่ะทุกคนมันต้องไปโหลดหน้าโหลดอะไรหลายอย่างมากนะเพราะว่าปกติ คนที่เขาชอบนิยมเอารถแม่บ้านมาทำก็จะเป็นรุ่นประมาณนี้ทุกคนมันจะทำง่ายกว่าเพราะว่ามันต่ำกว่าทุกคนดูดิ เพราะว่ารถรุ่นผมก็เป็นคล้ายๆนี้นะทุกคนแต่ตัวนี้เป็นน่าจะเป็นรุ่นเก่าก่อนก่อนรุ่นผมจะรุ่นใหม่กว่านะทุกคนนะเออแต่ไอคันเขียวของเรารุ่นนี้เลยทุกคนเนี่ย แต่เสียดายแม่งทรงเซ็งอ่ะโคตรเท่อะดิดิ แถมมีท้าย The สกายด้วยทุกคนอันนี้ วี สอง เลยนะเนี่ยเฮ้ยรถเองเหรอ ออกตัวไปไหมออกตัวไปไหม เอาแบตจะหมดโอ้ยทุกคนนี่แหละนะวัยรุ่น Ev ก็อย่างนี้แหละนะทุกคนต้องเก็บแบตไว้ดีๆนะทุกคนแบตหมด แบตชอบหมดนะทุกคนนะโอ้ดูเปื้อนหมดเลย <laughs> ส่งเสียงก็งี้ทุกคนดูดูดันเลยโอ้โห สเต็ปล้อ น่าจะหมื่นวัตต์ได้มั้งนี่อุ้ยทุกคนหมื่นวัตต์เลยนะเนี่ย เออว่าปกติสามร้อยห้าสิบวัตต์อันนี้หมื่นวัตต์พิเศษไงทุกคน ฮะ กระจอกเออช่างมันทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวไปเตะไปเตะบอลเล่นกับน้องมาดีกว่าไป let's go มาทุกคนเดี๋ยวเราไปเตะบอลเล่นกับน้องมาหน่อยนะเดี๋ยวยิงยิงจุดโทษเล่นๆนะ เป็นเหี้ยอะไร โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเตะบอลกับน้องเล่นดีกว่าเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องในมุมนี้นะทุกคนนะชิวๆนะทุกคนคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันเอ้ยตอนนี้ผมตั้งกล้องไม่ได้เลย เป็นห่าอย่างวะมา ทุกคนดูดิแถวนี้มีแต่วัยรุ่น Ev เดี๋ยวให้ดู แต่ไม่โคตรแรงอ่ะทุกคนดู โอ้โหใช้ติดละทีนี้เฮ้ยเมื่อกี้เองใช้อะไรบิด ก็เอารถน้องไอแซมนี่เลยไอแซมไอจอยสายยาไอจอยใช่ไหม เองเอารถไปให้พี่ทำเนี่ยอย่าลืมจ่ายตังค์นะ
ไม่จ่าย
ฮะ
ไม่จ่าย
ไม่จ่ายรถอยู่กับพี่นะกุญแจรถอยู่กับพี่นะ
ไม่จ่ายแล้ว
ไม่จ่ายไม่ได้นะทุกคนบอกเลยนี่เดี๋ยวให้ดูวัยรุ่น Ev อย่างเยอะ ดูทุกคน นะกุญแจอยู่กับพี่อยู่ดีมาโอ้โหไปแอบไปถอดกุญแจมาแต่ก็อยู่กับพี่อยู่ดีทุกคนอันนี้ก็เป็นรถ Ev อันนี้ไม่ใช่รถพี่อ่ะเออทุกคนนี่มีแต่ไฟฟ้าทุกคนเนี่ยแถวนี้มีแต่แม่บ้านไฟฟ้าแต่แต่คันเนี้ยทรงเอียงนี่
หัวคุย
<laughs> ก็ประมาณนี้นะทุกคนนะก็ พาชิวๆแล้วกันคลิปนี้ก็ผมก็มาเปลี่ยนยางให้น้องกันไปแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปคิดค่ายางแค่นั้นนะทุกคนนะก็อันนี้ก็เป็นยางปกตินะทุกคนยางรถไฟฟ้าเปลี่ยนไม่ยากเปลี่ยนง่ายนะทุกคนสำหรับบางคนนะสำหรับผมก็คือยากอยู่ใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเลยทุกคนนะก็เตะบอลกับน้องกันไปละประมาณนี้แล้วกันเหนื่อยแล้วทุกคนบอกเลยจริงๆเตะบอลนะมันค่อนข้างที่จะเอาแรงอยู่แล้วนะทุกคนก็ประมาณนี้ Ev มีแต่วัยรุ่น Ev เสียดายคันแรงจอดดูบ้านนะทุกคนไปละแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามสั่นกระดิ่งกันด้วยเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ ไปละทุกคน บาย